รถสูงสูงใหญ่ ๆ แบบนี้ท่านเรื่องไหนการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนี้พาไปคุยกับผู้ที่เขาคุ้นเคยกับรถพวกนี้กันดีกว่าไปขับรถสูงๆแบบนี้เนี่ยท่านในวิสัยการขับขี่เป็นไงอะ
ใสตอนนี้ มองข้างหลังก็ชัดเจน มองข้างหน้าก็ ปลอดโปร่งไปหมดเลย เพราะว่ามันสูงไง ด้วยความที่เราแบบอยู่สูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเหมือนเรานั่งบนหลังคารถแท็กซี่เนี่ยตอนเนี้ยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ มันค่อนข้างที่จะดีพูดว่าเรา ติดเนี่ยรถติดเนี่ยใช่ไหมเรามองเห็นประมาณคันที่8อ่ะมัน
อ่า ทำไมต้องคันที่8อ่ะ
มองได้ไกลมาก
เหรอ
เพราะว่าเราติดอะไรกับ88
เป็นเลขมงคล
เลข infinity ของคนจีน
แล้ว feeling การขับขี่เป็นไงบ้าง
feeling เหรอ
เหมือนรถเดิมไหมเทียบกับรถเดิมเนี่ยแหละ
ตอนเนี้ยต้องบอกว่าฟอร์ดเนี่ยมันเป็นรถยกที่ค่อนข้างที่จะดี มันดีกว่ารุ่นอื่นนะก็ไม่ได้ว่ารุ่นอื่นไม่ดีนะก็ดีหมดแหละ แต่อยู่ที่ว่าถนัดแบบไหนแล้วแต่ความชอบด้วยเนาะดูตอนนี้รถยกประมาณ7หรือ8เนี่ยดูดิขับแบบ
ขับแบบ
ชิวๆเลย ไม่เหนื่อยอ่ะไม่รู้สึกเหนื่อยอ่ะถ้ารถยกดีๆนะ
แล้วความใหญ่ความกว้างมันเนี่ยทำให้เราแบบขับขี่ยากขึ้นไหม
ก็ยากขึ้นสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ แต่สำหรับเราอ่ะ เราอยู่กับมันมานานค่อนข้างที่จะหลายปีละ5 ปี
แต่ถ้าพูดเทียบกันง่ายๆเนี่ยรถยกสูงกับรถแบบรถเดิมๆอ่ะอันไหนขับดีกว่ากัน
รถเดิมๆรถเดิมเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนโช้คนะถ้าจะให้ดี ถ้าไม่เปลี่ยนโช้คก็เหมือนก็เดิมๆอ่ะ
ก็คือรถเดิมอ่ะ
ใช่ feeling ก็คืออยู่ที่โช้ค แล้วแต่เราชอบอ่ะเราจะเอาแบบไหนอ่ะเรามีเงินแต่งเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลย
แต่นั่งอยู่ตอนเนี้ยมันก็รู้สึกว่าก็เหมือนรถเดิมนะแค่เรารู้ไงว่ามันสูง
ใช่
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรถเราใหญ่นะและนี่แหละครับรถคันที่ผมนั่งไปสักครู่นี้ดูความสูงเขาสูงมากเลยนะครับผม การขับขี่ feeling ต่างๆบอกเลยว่า มันก็เหมือนรถธรรมดารถเดิมๆบ้านๆเราทั่วไปแหละแต่แค่รถเนี่ยความสูงเขา ดูดิสูงกว่าผมมากเลยนะครับผมฝากไว้แล้วกันนะครับผม ใครที่จะเข้าวงการรถยกรถสูงนะครับไม่รู้จะไปที่ไหนเข้ามาได้ครับที่ล็อกโมดิฟายรังสิตครับเราจัดให้ได้อยากหล่อแบบนี้เข้ามาเด้อบ๊ายบาย